สวัสดีครับ ในคลิปนี้ขอเป็นเรื่องที่เราค้างกันไว้คือเรื่องของ advocacy ในฐานะที่เป็นเครื่องมือประเภทหนึ่ง ที่เราพูดถึงการสื่อสารทางการตลาดให้กับคนที่ทำธุรกิจเพื่อสังคมนะ ถ้าจำได้ธุรกิจเพื่อสังคมเนี่ยเราเน้นเสมอเลยในแง่ของการประสานกันในแง่ของวัตถุประสงค์ทางสังคมที่เราต้องการจะแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงหรือทำให้มันดีขึ้น และวัตถุประสงค์ในทางธุรกิจนะครับ นั่นแปลว่าทรัพยากรที่ใช้อ่ะมันจะต้องตอบโจทย์แทบจะทั้งสองด้านเลย เพราะว่าอย่าลืมว่าเรามีข้อจำกัดในความเป็นองค์กรขนาดเล็กกันซะส่วนใหญ่นะครับ นี่คือข้อแรกที่บอกว่าทำไมเราถึงต้องให้ความสนใจกับเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการสื่อสารทางการตลาดสำหรับ social business เพราะว่าเงินมันน้อยไงนะเราก็ต้องเลือกที่มัน effective ที่สุดนะฮะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยไปยืมคอนเซปต์ของพวก การเมือง ซึ่งเขาทำเรื่องของการรณรงค์นโยบายสาธารณะ หรือการรณรงค์เพื่อสังคมอะไรประเภทนี้ เราเรียกว่า social advocacy นะครับ ซึ่ง วัตถุประสงค์เนี่ยมันคือต้องการเปลี่ยนแปลง มันต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง แต่สิ่งที่เป็น ultimate goal นะคือการเปลี่ยนแปลงกฎหมาย หรือแนวทางการปฏิบัติอะไรที่มันจะทำให้ condition ของปัญหานั้นดีขึ้น ยกตัวอย่างเช่น เราเคยมี social advocacy ว่า ทำอย่างไรดีที่จะเปลี่ยนกฎหมายในเรื่องของ คนที่ ติดเชื้อ เอช ไอ วี และกฎหมายเนี่ยไม่ได้มีการยอมรับในเรื่องของรองรับในแง่ของการ ปกป้องสิทธิของเขานะฮะ ก็จะมี social business อย่างของคุณมีชัยที่เคยเล่าให้ฟังนะฮะออกมาพูดถึงประเด็นนี้ แล้วก็ทำแคมเปญกันพูดถึงจนมันผลักดันไปสู่ในระดับกฎหมายได้ว่า ต่อไปนี้คำถามประเภทว่าต้องตรวจเลือดก่อนนะอะไรเงี้ย ไม่จำเป็นไม่สามารถทำได้อย่างเงี้ยนะฮะเป็นต้น นะฮะหรือว่า ปัจจุบันก็คงเห็นกันนะในเรื่องของ equality ก็ตามเรื่องของโอกาสในการเข้าถึงงานอะไรพวกนี้ มันก็มีแคมเปญขึ้นมาหลายอันเลยนะฮะตั้งแต่เรื่องของคนที่สูงอายุใช่ไหมเรื่องของคนที่มีความหลากหลายทางเพศ เรื่องของคนพิการเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่บอกว่า social business จะเปลี่ยนให้ได้นะครับอ่ะทำอะไรบ้างครับในเรื่องของแคมเปญนะครับหรือ advocacy ของ advocacy เนี่ยมันมีหลายวิธีนะถ้าเราพูดถึงอ่าอ่า tactic จากจากทางฝั่งการเมืองนะฮะเราจะพบนะว่าอ่า มันจะมี กระบวนการต่างๆ เช่นอันแรกสุดนะก็คือเรื่องของการล็อบบี้เราอาจจะเห็นบ่อยนะฮะล็อบบี้เนี่ยก็คือการที่ทางภาคของประชาสังคมเนี่ยใช้การกดดันในเชิงกฎหมาย ซึ่งอาจจะรวมไปถึงการ protest การประท้วงในทำนองนี้ด้วยนะฮะแคมเปญเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจและผมไฮไลท์ไว้สองอันเนอะเพราะแคมเปญเป็นสิ่งที่ฝั่งเราเอามาใช้เยอะมาก ฝั่งของการตลาดเองเนี่ยเริ่มก่อนโดยการพูดถึงการทำ marketing และใช้คำว่าแคมเปญก็มาใส่ใช่ไหมคือมันเป็นซีรีส์ของกิจกรรมต่างๆ ร้อยราวร้อยรัดเข้าด้วยกันให้เป็นเรื่องราวเดียวกันนะครับ เช่นสมมุติต้องต้องการสร้าง awareness ในแง่ของ plant plant based meat อย่างเงี้ยเออมันก็จะมีแคมเปญ around ว่ากินยังไงเป็นยังไง อาจารย์ขอเล่าตัวอย่างแคมเปญที่เป็นทั้งการเมืองและธุรกิจนะ ในประเทศออสเตรเลียสมัยเมื่อสักสิบห้าปีเนี่ยก็จะมีเรื่องของเอ่อ อุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมนมนะฮะเพราะออสเตรเลียเป็นประเทศที่จะผลิตนมเยอะมาก Dairy Product อันดับหนึ่งนะฮะในแง่ของจำนวนผลิตนะฮะก็ เผอิญมีช่วงหนึ่งที่ราคามันต่ำตลาดราคาตลาดโลกต่ำเนี่ยก็มีการรณรงค์ให้บอกว่าทำยังไงดีที่จะ ซึ่งคนออสเตรเลียดื่มเยอะอยู่แล้วแต่ต้องการที่จะเพิ่มปริมาณนะฮะก็มีเรื่องของกลุ่ม กลุ่มอุตสาหกรรมนะครับอุตสาหกรรมชาว ชาวโคนมที่เลี้ยงที่เลี้ยงโคนแล้วก็ ใช้คำว่ากลุ่มการเมืองด้วยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเพราะเป็นพรรคที่เขาสนับสนุนนะก็ทำแคมเปญนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของนมแล้วก็บอกว่ากินแล้วมีสุขภาพไหมแล้วก็จะออกเป็นซีรีส์คือสื่อก็มีทั้งหลายหลายประเภทนะฮะแล้วก็ลงไปถึงการล็อบบี้ไปอยู่ในในแบบเรื่องของตำราเรียนอะไรพวกนี้ด้วยนะซึ่งมันมหัศจรรย์มากว่ากลุ่มพลังทุนมีผลได้ขนาดนี้โชคดีที่มันเป็นนมนะมันเลยเป็นสิ่งที่ มีประโยชน์เราทราบกันนะครับ อันที่สองพูดไปแล้วนะอันที่สามนะก็คือเรื่องของการทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นการ influence คนให้เห็นแล้วเชื่อนะ advocacy เนี่ยคือการทำแล้วให้เชื่อทำแล้วไม่ใช่ทำแล้วแบบ แค่เห็นแล้วจำได้แต่เห็นแล้วต้องเชื่อนะเราจะเห็นได้เลยว่า advocacy เนี่ยอันดับแรกมักจะใช้คนที่มีอะไรที่มีความพิเศษเช่นเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือสูงเป็นคนที่อาจจะมีบุคลิกลักษณะโดดเด่นอะไรบางอย่างทำให้คนเชื่อหรืออยากทำตามมีพลังนะฮะ ถ้าคุณดูองค์กรที่ทำในเรื่องที่เป็น ลักษณะของ social advocacy แล้วแล้วแล้วมันน่าสนใจนะครับผมมักจะนึกถึงองค์กรที่ไม่ได้บอกว่าเป็น social business โดยตรงนะแต่เป็นองค์กรระหว่างประเทศเช่น ยู เอ็น เอช ซี อาร์ หรือว่า ยู เอ็น ดี พี นะครับถ้าเป็นของคนไทยที่อยู่เป็นกลุ่มพวกนี้ก็เขาจะมีการ educate ใช่ไหมเขาก็จะมีการทำแคมเปญรณรงค์ในระดับโรงเรียนระดับเด็กๆก่อนนะแล้วก็ขึ้นมาสู่ระดับของนักศึกษาและผู้ใหญ่ใช่ไหมให้เกิดการรับรู้ในทุกระดับแล้วก็จะมีการทำอะไรเขาเรียกว่าแชมเปี้ยนนะครับอย่างเช่นเป็น spokesperson เป็นคุณสิรินยาคุณซินดี้ที่ทำเรื่องของ คุณไม่มีสิทธิ์มาวิจารณ์รูปร่างของฉันคือพูดถึงคุณค่าในความเป็นหญิงเนี่ยแต่ว่าเป็นอีกประเด็นที่พูดถึงสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เป็นการสร้างแคมเปญในเรื่องของความเท่าเทียมนะฮะนี่คือวิธีการที่ทำ advocacy ส่วนคุณจะทำอะไรกันอย่างไรนะ social business ก็ต้องกลับไปดูวัตถุประสงค์ว่าในปีแรกของเราเราอยากจะให้เกิดอะไรขึ้นนอกจาก awareness หรือเปล่าใช่ไหมเพราะ awareness เป็นเรื่องสำคัญคืออย่างที่บอกไว้นะฮะว่าเราต้องการทำให้คนที่เรา message ไปเรา advocate ไปเนี่ย จำได้และเปลี่ยนพฤติกรรมนะฮะ จันเคยเล่าเรื่องของตาวิเศษใช่ไหมที่บอกว่าอันนั้นคือ public advocacy ที่น่าสนใจมากว่า โฟกัสไปที่ target group คือเด็กเด็กน้อยๆเลยอะอนุบาลประถมนะฮะแล้วก็ทำให้เด็กดูและสนุกเพลินแล้วก็เชื่อนะว่ามีอะไรมามองเขาเขาจะไม่ทิ้งขยะนะฮะหรือบางครั้งเนี่ย advocacy ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความรับรู้สาธารณะได้นะครับเรื่องขยะตอนนี้คุณเห็นแล้วว่ามีองค์กรหลายอันที่หันมาทำ advocacy ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมและขยะนะครับเช่นโครงการที่ชื่อว่าวอนใช่ไหมที่ที่พูดถึงการให้ขยะเนี่ย สามารถเปลี่ยนเป็นเงินกลับไปสู่ชุมชนได้อะไรทำนองนี้นะฮะดังนั้น tactic ที่สามการทำ advocacy เนี่ยมันเป็นซีรีส์เนาะคือทั้ง educate ทั้ง influence แล้วก็สร้างตัวตัวตนของใครสักคนขึ้นมาเพื่อให้เป็น ภาพจำ และเป็นผู้พูดต่อ ในประเด็นอันนั้นนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่ายกตัวอย่างเนอะ อาจารย์คิดว่าอยากทำทำเป็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การ ตั้งครรภ์ก่อนวัยการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันสมควร <laughs> ก่อนวัยเรียนนะก่อนวัยอันสมควรเนอะและคิดว่าอันเนี้ยเป็นเป็นเป็น pain point รู้สึกว่าอยากทำธุรกิจจะแก้ปัญหานี้ใช่ไหม คือถ้าเกิดจะทำเราก็ต้องมานั่งคิดแล้วโอเค ตัว public policy ที่เราตั้งไว้ social issue นะการตั้งครรภ์เราต้องบอกว่าการตั้งครรภ์เนี่ย เป็นปัญหาเป็น issue ที่เกิดขึ้นมากเพราะมีการมีการเติบโตของคนกลุ่มนี้ของเด็กน้อยที่มีมีท้องและมีลูกก่อนวัยสมควรไม่สามารถดูแลได้เราก็พยายาม address นะว่าหนึ่งเราจะไม่ stigmatize เด็กเหล่านั้นแต่เราจะเน้นการ educate แล้วเราก็จะเน้นการบอกถึง สิ่งที่เขาจะสูญเสียไปเออทำนองนี้นะและเราจะพูดถึงการป้องกันเออแล้วเราก็จะลิงก์กับถ้าทำนี้เนอะเราก็ต้องเปิดเป็น counseling เป็น health หรือบางครั้งเนี่ยเราก็ใช้ไอ้รูปแบบโมเดลที่เคยบอกว่าที่แบบเรามี key business ทำเป็นเรื่องของอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพก็ได้เนาะแล้วเอาเงินที่เป็น profit ตรงนั้นนะมา subsidize ใช่ป่ะคนก็จะสนใจไปไปใช้ตัว main business ด้วยเพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพของเด็ก นะครับ ไอเดียก็เป็นแบบนี้แล้วเราก็จะเอา element เนี่ยว่าการตั้งครรภ์ก่อนวัยสมควรนี้ทำให้คุณเสียโอกาสอะไรไปบ้างนะในในทุกๆ element ของงานเรา advocate ใช่ปะเราก็ต้องหาก่อนว่าเราจะ influence แน่นอนมันชัดเจนแล้วว่า target ของเราคือเด็กกลุ่มอายุ สิบสองถึงสิบแปด ประมาณนี้นะแล้วก็เราจะต้องใช้ consensus ประมาณว่า ไม่ตำหนิเขาแล้วก็ใช้สิ่งนี้ไปแล้วก็จะต้องบอกกับฝั่งธุรกิจนะว่าเงินที่คุณทำเนี่ยจะ save ชีวิตเด็กได้ประมาณเท่าไหร่และแก้ปัญหาสุขภาพจิตได้อย่างไรทำอย่างไรบ้างใช่ไหมฮะแล้วก็อาจจะต้องไปหา partner ที่ทำเรื่องของสุขภาพจิต และหาแชมเปี้ยนสักหนึ่งคนซึ่งอาจจะเป็นอดีตคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว มีม้าเมืองไทยนึกไม่ออก อ๋อนั่นไง ไม่ออก ประมาณสักคนหนึ่งขึ้นมา เออก็ก็คิดว่าเนี่ยจะเป็นภาพที่เรา advocate และคนที่ไป advocate แทนเราได้ก็จะเป็นตัวตนที่ดีนะฮะตอนนี้การทำ advocacy เนี่ยทางฝั่งการตลาดเขาบอกว่าสองกลุ่มที่ได้ผลมากๆหนึ่งลูกค้าคือลูกค้าเนี่ยห้ามปลอมเนะเพราะว่าบอกว่าให้เขาแบบชมโน่นชมนี่อะไรเงี้ยมันปลอมคนก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเชื่อยิ่งเป็น social business แหมคุณถ้าเกิดว่าเอาใครมาแล้วบอกว่าฉันอยากทำบุญอะไรเงี้ยมันมันไม่ใช่ social business ไม่ใช่การทำบุญใช่ไหมดังนั้นต้องเป็นต้องเป็นเขาติดใจกับตัวสินค้าของเราอย่างที่อาจารย์แล้วว่าปักจิตปักใจเนี่ยคนชอบผ้าคนก็ชมผ้าแล้วคนก็บอกว่ามันมี benefit มันมี fringe benefit คือเงินเนี่ยมันกลับคืนไปสู่คนตาบอดด้วยนะ และในเวลาเดียวกันเนี่ยนะฮะกลุ่มนอกจากกลุ่มกลุ่มของลูกค้าเนี่ยมันมันขยายได้ใช่ไหมก็คือกลุ่มของคนที่ทำงานกับเรา ซึ่งแน่นอนว่าไม่จำเป็นต้องเป็น staff ของเราเท่านั้น แต่เป็นซัพพลายเออร์คนที่เกี่ยวข้องในชุมชนคนนี้คือให้เขาพูดถึงเราในเชิงนั้นจะเป็น สิ่งที่ไม่ปลอมและสร้างความน่าเชื่อถือในแง่ของ การชักชวน ให้คนเนี่ยหันมาเห็นประเด็นของเราด้วยนะครับ การเลือกประเด็นที่จะทำ advocacy นะอันนี้ก็อิงมาจากฝั่งของการเมืองนะเขาบอกว่าแน่นอนเราจะต้องมีข้อมูลที่ ยืนยันได้นะว่าปัญหาของเราเนี่ยมันรุนแรงจริงๆนะมันไม่ใช่แบบเป็นปัญหาที่คือถ้าคนมันไม่รุนแรงคนจำนวนคนที่จะเข้ามาก็น้อยใช่ไหมฮะอันนี้เป็นต้องเป็นความจริงข้อนี้นะฮะแล้วมันส่งผลกระทบจำได้ว่าเราบอกปัญหามันลึกและมันกว้าง potential for partnership คือเราต้องมองหาโอกาสที่จะไปสร้าง พันธมิตรในการทำธุรกิจเพื่อเอามาแก้ปัญหาตัวนี้ได้ใช่ไหมฮะอย่างภาพข้างล่างที่เห็นเนี่ยคือเป็นภาพของโครงการ PrEP ที่จริงๆแล้วเนี่ย มันก็มีองค์กรอย่างเช่น เอฟ เอช ไอ ซึ่งเป็น เอ็น จี โอ นะครับทำร่วมกับกทมเองเห็นไหมทำกับ ยู เอส เอ แล้วก็มีองค์กรสาธารณะ ไอ เอช อาร์ ไอ ทำนองนี้อยู่ เห็นไหมมันเป็นการรวมตัวกันเพื่อเรื่องของการให้กลุ่ม trans women เนี่ยหันมาสนใจเรื่องของการใช้ PrEP เพื่อการลดอัตราการติดเชื้อ เอช ไอ วี ใช่ไหมครับ ข้อสามนี่ น่าคิดนะปริมาณของการเมืองที่อยู่ในนั้นคือคุณต้องไปยุ่งเกี่ยวการเมืองมากน้อยแค่ไหนอันนี้ไม่ได้บอกว่ายุ่งน้อยดียุ่งมากไม่ดีนะฮะ ต้องขึ้นอยู่กับว่าเรา เรา willing ที่จะไปยุ่งกับมันแบบไหนแล้วมันจะส่งผลอย่างไรคือถ้ามันมันมันเป็น impediment แน่นอนมันเหนื่อยแน่แต่ถ้าคุณมองว่าสิ่งที่คุณทำมันไป support การเมืองอันนั้นเป็น plus นะฮะและข้อสุดท้ายคือ เอ่อเรามีคนที่มี expert expertise หรือเปล่าไม่ใช่แบบฉันอยากทำเรื่องนี้นะครับนี่คือแนวทางในการเลือกคิดและวางแผนในการทำ advocacy ที่เหมาะสมนะครับยังไงเดี๋ยวเรามา discuss กันต่อในคลาสได้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ